เอ้ยไอ้ดาวเอ้ยสองตัวนี้มันชื่อว่าอะไรฉันจะไม่รู้จักเลย อ๋อ มันชื่อว่าโฟบอสกับดีมอส ฮะโฟบอสกับดีมอสฉันรู้จักแหละ
ไม่เห็นเธอมายืนที่สวน
แต่มันเทียบกับฉันไม่ได้เลยนะ เพราะว่าฉันมีขนาดใหญ่มาก ไม่ ไม่ได้ใหญ่กว่าโลกหรอก แต่ ใหญ่กว่าโฟบอสกับดีมอส แล้วนายมาจากไหนล่ะ พวกฉันอาจจะเล็ก ไม่ต้องกังวลไปสองตัวนี้โหโคตรรำคาญเลยสองตัวนี้ ไอ้สองตัวนี้เนี่ย มันคือดาวเคราะห์น้อย มันคือดาวเคราะห์น้อยดวงจันทร์อีกและนี่คือการเรียง สิ่งที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์น้อย สิ่งที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์น้อยคือดาวเคราะห์แคซีรีสแล้วสิ่งที่นอกเหนือจาก จากอะไรนะ ดาวเคราะห์แคก็คือดวงจันทร์เนี่ยโคตรใหญ่เลย สิ่งที่นอกเหนือจากดาว ดวงจันทร์คือดาวเคราะห์ส่วนสิ่งที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์คือดาวเคราะห์แก๊ส แล้วสิ่งที่ใหญ่ กว่าดาวอะไรนะ เมื่อกี้ทุกคน ย้อนกลับไปดูว่าเราพูดว่าอะไร สิ่งที่ใหญ่กว่าดาว ดาวก็คือดาวฤกษ์ดาวฤกษ์นี่โคตรใหญ่เลย แล้วสิ่งที่ใหญ่ ใหญ่กว่าดาวฤกษ์คือ Among Us เฮ้ยคนละเรื่องใช่ มันคือหลุมดำไม่ใช่ Among Us แต่เป็นหลุมดำที่นอกเหนือจากดาวฤกษ์สิ่งที่นอกเหนือจากหลุมดำคือซูเปอร์โนวาและสิ่งที่นอกเหนือจากซูเปอร์โนวาคือไฮเปอร์โนวา แล้วสิ่งที่นอกเหนือจาก จากอะไรนะ
ไม่มีอะไร
จากหลุมหลุมดำคือ คืออะไรนะ ไอ้นี่ สิ่งที่นอกเหนือจากซูเปอร์โนวากับไฮเปอร์โนวาคือกาแล็กซี่ สิ่งที่นอกเหนือจากกาแล็กซี่คือเนบูลาที่ใหญ่ที่สุด แล้วสิ่งที่ นอกเหนือจาก โหทุกคนดู แล้วสิ่งที่นอกเหนือจากเนบูลาที่ใหญ่ที่สุดคืออวกาศหรือ universe ดูดิเล็กไปเลย ส่วนหูอวกาศโคตรใหญ่ มานี่แหละ นอกเหนือโคตรเยอะ มี คือ Stanner Upside Down Upside Down Stand ก็คือ สิ่งที่มืดมิดที่สุดที่ใหญ่กว่า Universe ซึ่งมันเป็นแหล่งเก็บ แหล่งเก็บ Universe ทั้งหลาย